Sun Smoke
สองหนึ่งโอเคครับ นี่คือท่ากระโดดน้ำท่าที่ห้ากระโดดหมุนตัวตีลังกาสามตลบและตามด้วยการฟรีสไตล์ครับ
กระโปรงหมาชิบหาย
ท่าที่เจ็ดทำไงอ่ะ
ท่าที่เจ็ดก็ทำอย่างนั้นแหละ
ท่าที่เจ็ดครับผม เคยดูเยซูวะ
ท่าที่แปดนะครับ
มือพร้อมตายจับมือพร้อมตายไอทีมาจับมือพร้อมตาย
เฮ้ยจับมือพร้อมตายว่ะ มาแล้วมาแล้ว
ครับ ใช่ครับคุณก้องท่าที่แปดจับมือแล้วเราโดดลงไปพร้อมกันโอเคท่าที่แปดนะฮะคือการจับมือพร้อมตายจับมือแล้วโดดไปพร้อมกันครับ
หนึ่งสองสาม
สามสองหนึ่ง
ไปเลย <laughs> จับมือ ต่อไปนะครับเป็นท่าที่เก้าท่าของไอ้เหี้ยปัง
ต่อไปท่าที่เก้านะฮะท่าที่เก้าท่าที่เก้าครับผม
ไอ้ไอ้ไอ้ป้องไอ้ป้องอะไรอะไรตกพื้นวะ
ไหนวะไหนวะ
ตกพื้นรู้เนี่ย This is Sparta! อ้าวเหี้ยแล้วกูอดถีบเลยไม่มันเลย วิ่งวิ่งวิ่ง ลื่นหัวแตก